คาถาเรียกทรัพย์สำหรับชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษ สิบสาม เมษายน สิบสี่ พฤษภาคม เป็นราศีที่มีพลังงานแห่งความกล้าหาญมุ่งมั่น และเต็มไปด้วยไฟแห่งการเริ่มต้น เมื่อต้องการเสริมดวงด้านการเงิน และโชคลาภสามารถสวดคาถาเรียกทรัพย์ดังนี้ คาถาเรียกทรัพย์ประจำราศีเมษ ตั้งนะโมสามจบก่อนสวด โอมมหาลาโภท้าวเวสสุวรรณขจัดอุปสรรคทั้งปวง เงินทองไหลมานะชลิตนะชลิตมหาลาภังภวันตุเม วิธีสวดเพื่อเสริมโชคลาภ ควรสวดภาวนาในตอนเช้าก่อนออกจากบ้านหรือก่อนทำธุรกิจ จุดธูปห้าดอกหรือเก้าดอกไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ สามารถท่องก่อนนอนหรือขณะทำสมาธิเพื่อเสริมพลังงานบวก หากมีพระศิวลี พระราหู หรือท้าวเวสสุวรรณสามารถอาราธนาให้ช่วยเปิดทางการเงิน เครื่องรางเสริมโชคลาภสำหรับราศีเมษ เหรียญท้าวเวสสุวรรณ จี้กังหันนำโชค ปีเสียหรือกบคาบเหรียญ หินนำโชคเช่นไพไรทองคนโง่ หรือซิทริน มันทำบุญเสริมดวงด้านการเงินด้วยการให้ทานเช่นทำบุญกับเด็กกำพร้าคนยากไร้ หรือบริจาคสิ่งของจะช่วยหนุนให้โชคลาภไหลมาเทมา ชาวราศีเมษเป็นคนที่มีพลังงานสูงมุ่งมั่นกล้าหาญและรักการผจญภัยเครื่องรางนำโชคที่เหมาะกับราศีเมษควรช่วยเสริมพลังความมั่นใจและป้องกันพลังงานลบ เครื่องรางนำโชคสำหรับราศีเมษ หนึ่ง หินนำโชค คาเนเลียนเสริมความมั่นใจความกล้าหาญและพลังงานเชิงบวก โกเมนเพิ่มพลังงานกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ รูบี้ดึงดูดความรักและโชคลาภ อาเกตแดงช่วยปกป้องและเสริมพลัง สอง สัญลักษณ์นำโชค สัญลักษณ์แกะเป็นตัวแทนของราศีเมษเสริมพลังและความแข็งแกร่ง ดาวอังคารดาวประจำราศีเมษช่วยให้มีพลังและความกล้าหาญ รูปสามเหลี่ยมหรือพีระมิดเป็นธาตุไฟเสริมความสำเร็จ สาม วัตถุมงคล เครื่องประดับทองช่วยเสริมโชคด้านการงานและการเงิน เหรียญนำโชคพกเหรียญที่มีสัญลักษณ์แห่งโชคเพื่อเสริมดวง ตะกรุดหรือพระเครื่องที่เกี่ยวข้องกับพลังงานไฟเช่นหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อเงิน สี่ สีมงคล สีแดงสีทองและสีส้มเป็นสีที่เสริมดวงของชาวราศีเมษ วิธีใช้เครื่องรางให้เกิดผล พกติดตัวหรือสวมใส่เป็นเครื่องประดับ วางไว้ที่โต๊ะทำงานหรือที่บ้านเพื่อเสริมพลัง ตั้งจิตอธิษฐานหรือทำสมาธิเพื่อเชื่อมต่อพลังของเครื่องราง ราศีเมษ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สิบเก้า เมษายน เป็นราศีที่เต็มไปด้วยพลังกล้าหาญและชอบความท้าทาย ถ้าคุณอยากรวย และประสบความสำเร็จนี่คือเคล็ดลับที่เหมาะกับนิสัยของชาวเมษ หนึ่ง ใช้ความกล้าบุกเบิกโอกาสใหม่ ฮ่าฮ่า คุณเป็นคนไม่ชอบอยู่กับที่และมีสัญชาตญาณนักล่าใช้จุดแข็งนี้ในการมองหาโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนธุรกิจ หรืออาชีพที่ท้าทายอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ สอง ทำงานเร็วตัดสินใจไวแต่ต้องคิดให้รอบคอบ ชาวเมษชอบทำอะไรเร็ว และไม่ชอบรอแต่ความสำเร็จต้องมาคู่กับการวางแผนหากคุณต้องลงทุน หรือทำธุรกิจ ให้ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์แต่ต้องมีข้อมูลที่แน่นพอ สาม ลงทุนกับสิ่งที่ทำให้คุณตื่นเต้น คุณเป็นคนที่มี passion แรงมาก ถ้าอยากรวยคุณต้องเลือกงาน หรือธุรกิจที่คุณชอบจริงๆ เพราะคุณจะเต็มที่กับมันและทำให้มันเติบโตได้เร็ว สี่ ระวังความใจร้อนและการเสี่ยงเกินไป ราศีเมษเป็นคนใจร้อนและบางครั้งตัดสินใจเร็วเกินไปทำให้มีโอกาสพลาดได้ง่าย ควรฝึกความอดทนและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนลงทุน หรือใช้เงินก้อนใหญ่ ห้า สร้างทีมที่ช่วยเสริมจุดอ่อนของคุณ คุณเป็นผู้นำที่ดีแต่บางครั้งอาจมองข้ามรายละเอียด หาเพื่อนร่วมงาน หรือที่ปรึกษาที่ช่วยเติมเต็มสิ่งที่คุณไม่ถนัดจะช่วยให้คุณก้าวหน้าเร็วขึ้น หก หาแหล่งรายได้หลายทาง คุณมีพลังเหลือเฟืออย่าหยุดแค่รายได้ทางเดียว ลองมองหาอาชีพเสริมการลงทุน หรือธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติม เจ็ด พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญถ้าคุณอยากรวย ต้องอัปเดตตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการเงิน หรือทักษะใหม่ๆ เพื่อให้คุณก้าวนำคนอื่น ถ้าคุณนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้พร้อมกับความขยัน และความมุ่งมั่นตามสไตล์ราศีเมษความสำเร็จและความมั่งคั่งจะมาหาคุณแน่นอน ชาวราศีเมษเป็นราศีที่มีธาตุไฟเป็นธาตุประจำตัวและอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวอังคาร จึงเป็นคนที่มีพลังงานสูงกระตือรือร้นกล้าหาญและมุ่งมั่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือวัตถุมงคลที่ช่วยเสริมดวงชะตาของชาวราศีเมษ ได้แก่ หนึ่ง พระพุทธรูปและเทพที่เหมาะกับราศีเมษ พระพุทธชินราชช่วยเสริมความสำเร็จอำนาจและการเป็นผู้นำ พระแก้วมรกตส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองและความมั่นคง พระนเรศเสริมพลังแห่งความกล้าหาญและชัยชนะ พระแม่อุมาเทวีคุ้มครองจากอุปสรรคให้พลังแห่งความมุ่งมั่นและความแข็งแกร่ง พระพิฆเนศเสริมความสำเร็จในทุกด้านโดยเฉพาะเรื่องงานและความคิดสร้างสรรค์ สอง วัตถุมงคลที่ช่วยเสริมดวง ปีเสียป้องกันสิ่งไม่ดีและช่วยเรียกทรัพย์ หินนำโชค เช่น โกเมนเสริมพลังงานกระตุ้นความกระตือรือร้น คาเนเลียนเพิ่มความมั่นใจและความคิดสร้างสรรค์ Tiger Eye ป้องกันภัยและเสริมโชคลาภ ยันมหาอำนาจหรือยันเก้ายอดช่วยเสริมบารมีและความมั่นคง สาม สีมงคลประจำราศีเมษ สีแดงเสริมพลังอำนาจและความมั่นใจ สีทองเสริมโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง สีขาวปรับสมดุลชีวิตและเสริมความสงบ การซื้อลอตเตอรี่หรือเสี่ยงโชคสำหรับชาวราศีเมษมักเกี่ยวข้องกับการเลือกเลขที่สอดคล้องกับดวงของตัวเองหรือช่วงเวลาที่โชคดีของราศีเมษ โดยทั่วไปราศีเมษเป็นราศีที่มีพลังงานสูงกล้าหาญและชอบความท้าทาย ดังนั้นการเสี่ยงโชคของชาวราศีนี้มักเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่รวดเร็วและความมั่นใจในตัวเอง แนวทางการเสี่ยงโชคของราศีเมษ วันมงคล วันอังคารและวันอาทิตย์เป็นวันนำโชค เลี่ยงการซื้อในวันศุกร์เพราะอาจทำให้โชคลาภลดลง เลขนำโชค เลขเด่นของราศีเมษได้แก่ เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ลองใช้เลขที่เกี่ยวข้องกับวันเกิดอายุหรือเหตุการณ์สำคัญในชีวิต ช่วงเวลาที่ดีในการซื้อ เวลา เก้าถึงสิบเอ็ด นาฬิกาหรือช่วง สิบสามถึงสิบห้า นาฬิกาเป็นเวลาที่พลังงานของราศีเมษแข็งแกร่ง ซื้อลอตเตอรี่หลังจากทำบุญหรือมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในวันนั้น สีมงคลในการเสี่ยงโชค สีแดงสีส้มและสีทองเสริมดวงด้านโชคลาภ ควรพกของที่มีสีเหล่านี้ติดตัวตอนซื้อลอตเตอรี่ สถานที่ซื้อที่ดี ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองวัดจีน หรือสถานที่ที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ ร้านลอตเตอรี่ใกล้สถานที่ราชการหรือแผงที่ขายโดยคนอารมณ์ดี วิธีเสริมดวงก่อนเสี่ยงโชค ทำบุญกับคนพิการเด็กหรือสัตว์จรจัด อธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ ตั้งจิตให้มั่นใจและไม่ลังเลเวลาซื้อ ใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่อยู่ในตัวของท่านนั้น ให้ออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่าน เอาไว้ไม่ให้ตัวของท่าน นั้นร่ำรวยกับเขาสักที คำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง